เธอได้นั่งตกปลาอยู่ จู่ๆ ก็มีชายปริศนาเดินตรงเข้ามา และพูดว่าเธอจะตกเป็นหรอ แขนก็เล็ก แถมยังเป็นปอดบวมอีกต่างหาก เธอได้ตอบว่าไม่เกี่ยวหรอกว่าแขนจะใหญ่หรือเล็ก และฉันก็ไม่ได้เป็นปอดบวมด้วย และเธอก็พึมพำอยู่คนเดียว จากนั้นเธอก็ปรุงสูตรเหยื่อ พร้อมกับบ่นว่าชายคนนั้นน่าจะสติไม่ดีแน่ๆ และเธอก็คนสูตรเหยื่อให้เข้ากัน ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็โยนลงน้ำ จากนั้นเธอก็ได้เตรียมตัวที่จะหย่อนเบ็ด เมื่อผ่านไปไม่นานชายคนเดิมก็เดินมา เธอเลยถามว่าจะมาดูผลงานฉันหรอ ชายหนุ่มตอบ ใช่ ฉันอยากรู้ว่าเธอจะตกได้ไหม เธอเลยสวนไปว่า นายนี่เพี้ยนจริงๆ ชายหนุ่มตอบถึงจะเพี้ยนแต่ก็โสดนะ เธอเลยพูดว่าโทษทีแต่ฉันไม่โสด และเธอก็ตกปลาต่อ จากนั้นเธอก็ฟ้องพี่ชายว่าชายคนนั้นมาบอกว่าตัวเองโสด พอพี่ชายได้ยินถึงกับหัวเราะ เวลาต่อมาปลาก็กินเบ็ด เธอได้ดึงสู้สุดแรงเกิด และก็สามารถนำปลาขึ้นฝั่งได้สำเร็จ เธอได้ยกโชว์ให้ดูพร้อมกับพูดว่าปลาตัวนี้ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าแขนฉันเสียอีก เป็นยังไงบ้างครับ คุณคิดว่าปลาที่เธอตกได้ตัวใหญ่ไหมครับ?